If you love me, I'll be waiting at home. If you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't.
เสื้อแขนสั้น A la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้จะเป็นเสื้อคอตตอนแขนสั้นนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็น texture แบบคอตตอนใยธรรมชาติ นี่เขาจะมีใยผ้าในตัวนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มใส่สบายมาก ด้านในมีซับคอตตอนเนื้อบางนะคะ เป็นสายเดี่ยวเย็บติด แล้วก็ detail ตัวนี้นะคะ จะเป็นการปักฉลุ อันนี้คือการปักฉลุแบบถมด้าย อันนี้ปักลงไปในเนื้อผ้าเลยนะคะ งานปักคมมากถมด้ายสวย ปักออกมาจะชัดๆแบบนี้นะคะ มาพร้อม detail smock ที่หัวไหล่ อันนี้เราเย็บ smock แบบเส้นเล็กๆลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ด้ายสีให้มันเข้ากันกับงานปักที่ลำตัวนะคะ ตรงนี้เขาจะยืดๆได้นิดหนึ่ง เป็น feel smock น่ารัก คอก็จะกุ้นเล็กนะคะ เรียบๆเลย โบสามารถแก้ผูกได้นะคะ เป็นเจาะวงกลมแบบนี้ ส่วนแขนนะคะ พอต่อจากท่อน smock แขนเขาจะยาวจนถึงเหนือศอก แล้วก็ด้านในมีรั้งถ่วงนะคะ ถ่วงผ้าตะข่าย เนี่ยเขาจะโปร่ง แล้วก็เห็นผ้าตะข่ายด้านใน งานปักก็จะรับกับที่ลำตัวเลยนะคะ ตัวนี้พอถ่วงปุ๊บเขาจะให้ทรงพอง เนี่ยใส่ออกมาจะได้ feel แบบนี้เลย แล้วก็ smock ที่ปลายแขนช่วยนะคะ แขนน่ารักมาก ด้านหลังก็จะเรียบๆแบบ โชว์ผ้านะคะ ตัวนี้รีดง่ายแล้วก็คลายตัวใส่สบาย ระหว่างวันขับรถนั่งไม่ต้องกลัวยับนะคะ เขาจะไม่ได้ยับเป็นรอยชัด อันนี้จะเป็นสี เหมือนกึ่งกึ่งสียีนนะคะ ตัวนี้คือจะเป็นสีฟ้า แล้วก็มีใยผ้า ปักสีกรมนะคะ ด้านในก็จะซับเป็นคอตตอนสีกรม เนี่ย แขนตัวนี้น่ารักมากนะคะ ใส่สบายด้วย ไม่รัดจนเกินไป แล้วก็เป็น feel แขนสั้น มาสองสีนะคะ ไซส์ S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล จะมีสีครีมกับสีฟ้านะคะ ฟ้ายีนยีน
If you love me, I'll be waiting at home. If you don't, don't lead me on. If you want me, tell me. I need to know. But if you love me, don't let me go.
Well, I'm just a simple man, I'm really no mystery. What you see is just what I am. I make my way in the world and I can make it alone. But if you love me, don't let me go. 'Cause there's a whole lot of men right here with a whole lot of love to share. My mom and daddy raised me right. Tip your hat, son, and be polite.